สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ ThePeak Review นะครับ วันนี้ผมนะครับ First จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว Sony Alpha เจ็ด ซี ตัวนี้ครับ หรือว่า Sony เจ็ด ซี นั่นเอง โดยในวันนี้นะครับ ก็เราจะมารีวิวเต็มๆนะครับ ว่าทำไมเราถึงซื้อเจ้าตัว Sony A7C ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันก่อนครับ ว่าเจ้าตัว Sony A7C ตัวนี้นะครับ มีสเปคเป็นอย่างไรครับ โดยเริ่มต้นนะครับผมก็คงพูดถึงเรื่องตัวเซนเซอร์เนอะว่าเซนเซอร์ของ Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับใช้เซนเซอร์แบบ full frame ขนาด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเซนเซอร์แบบ full frame ตัวนี้ครับเป็นเซนเซอร์ที่มีคุณภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ยังมีน้ำหนักนะครับของเจ้าตัวเซนเซอร์แล้วก็รวมถึงตัว body เนาะที่ไม่ได้เยอะมากครับรวมถึงตัวเลนส์ด้วย ก็ตัวนี้นะครับใช้ความละเอียด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ใช้ระบบโฟกัสนะครับแบบ Phase Detection หกร้อยเก้าสิบสาม จุดครับในส่วนของวิดีโอตัวนี้นะครับเจ้าตัว Sony A7C ตัวนี้ครับก็จะสามารถนะครับถ่ายได้ โฟร์ เค นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส ด้านสีนะครับเราสามารถนำไป grading ได้ครับเพราะว่ามันมีตัว S Log สอง นะครับ S Log สาม รวมถึง เอช แอล จี ครับส่วนด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัว อี วี เอฟ นะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับแต่ก็ละเอียดนะครับอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านจุดครับด้านจอด้านหลังนะครับก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามีความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านนะครับพร้อมสามารถพับจอนะครับเซลฟี่ไปได้ทุกทิศทางครับส่วนด้านการนะครับตัวนี้นะครับสามารถใส่ เอส ดี card ได้นะครับทั้งหมด หนึ่ง ช่อง ส่วนพอร์ตต่างๆนะครับก็มีทั้งพอร์ตหูฟังนะครับพอร์ตไมโครโฟนพอร์ต Type C ครับแล้วก็พอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ครับตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็น เอฟ แซด หนึ่งร้อยนะครับซึ่งก็จะเหมือน Sony เอ เจ็ด สาม นะครับที่ผมใช้งานถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยผมสามารถใช้แบตเตอรี่นะครับควบคู่กันได้ไปเลยครับที่สำคัญนะครับน้ำหนักของตัวนี้ครับรวมแบตเตอรี่นะครับรวม เอส ดี card ครับก็มีน้ำหนักนะครับแค่ ห้าร้อยเก้า กรัมเท่านั้นครับซึ่งถือว่าเป็นกล้อง full frame นะครับที่มีระบบกันสั่นนะครับเบาที่สุดในตอนนี้ครับก็สำหรับ body นะครับของเจ้าตัว Sony A7C นะครับก็จะเป็นในสไตล์ของ Range Finder นะครับก็ด้านบนนะครับที่ของตัวนี้นะผมซื้อเป็นสีเงินมานะครับก็จะมีปุ่มชัตเตอร์นะครับปุ่มอัดวิดีโอปุ่มช่วยแสงครับปุ่มปรับโหมดต่างๆนะครับแล้วตรงนี้ครับก็จะเป็นตัว multi hot shoe นะครับเราสามารถเสียบไมโครโฟนนะครับของ Sony แล้วก็ ตัวเสียงครับจะบันทึกนะครับเข้าตรงนี้ได้เลย ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆนะครับถ้าใครที่ ซื้อไมโครโฟนตัวนั้นใช้ครับ ด้านหลังนะครับมี อี วี เอฟ นะครับที่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเล็กนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับที่พับได้นะครับเป็นแบบ หมุนนะครับได้รอบทิศทางเลย อย่างนี้แนวตั้งก็ได้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจอตัวสัมผัสด้วยครับ ปุ่มต่างๆนะครับก็มี เอ เอฟ on ครับ เอฟ เอ็น function นะครับไว้ทำต่างๆเนาะปุ่มหมุนต่างๆครับ ปุ่ม play แล้วก็ปุ่มถังขยะ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวนี้ครับก็จะเป็นพอร์ตนะครับเป็นไว้เสียบเจ้าตัวไมโครโฟนครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นไว้เสียบ เอ เอส ดี card นะครับ ส่วนพอร์ตอื่นๆนะครับ ทั้งหูฟังนะครับ ทั้ง Type C แล้วก็ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ก็จะอยู่ด้านนี้ แล้วสุดท้ายนะครับ ด้านล่างครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกล้องที่ราคาไม่แพงเนาะ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวครับ แต่ถ้ากล้องเป็นราคาไม่แพงเนาะ ก็จะเสียบ เอ เอส ดี card ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะไม่สะดวกครับ เวลาเราจะต้องเปลี่ยนถ่ายข้อมูลเนาะ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันสะดวกกว่าตัวอื่นมากๆครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น เอ็น เอฟ ซี ครับ เวลาเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ เวลาเราเปิดแอปพลิเคชันครับ เอ็น เอฟ ซี นะครับของตัวเครื่องโทรศัพท์เนาะแปะเข้าไปมันก็ได้เชื่อมต่อโดยอัตโนมัติครับ โดยสำหรับเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ตัวนี้นะครับ ตัวภาพนิ่งนะครับ อย่างที่เคยบอกไปเนาะในสเปคครับ ก็คือเป็นเซนเซอร์ full frame นะครับ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเนาะ โดยข้อดีนะครับของเซนเซอร์ full frame ครับ มันก็จะเป็นเซนเซอร์นะครับที่ใหญ่กว่ากล้องอื่นๆนะครับในขนาดเดียวกันทำให้คุณภาพนะครับอย่างเช่น Depth of Field นะครับหรือว่าตัว noise นะครับทำได้ค่อนข้างจะดีครับรวมถึง Dynamic Range นะ ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากเลยครับโดยส่วนของรูปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับว่าเจ้าตัวเซนเซอร์ full frame ตัวนี้นะครับจะมีมิตินะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าสวยแน่นอน ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับถ่าย vlog ให้ดูครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ตัวนี้เนาะว่าระบบกันสั่นตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าเดี๋ยวสลับมากล้องนี้เนาะก็ตอนนี้นะครับเราใช้เจ้าตัวกล้อง Sony A เจ็ด C นะครับในการถ่าย vlog ผมก็ถือว่าถือแบบปกติเลยนะครับ ใช้เลนส์ตัว สิบหก สามสิบห้า ไซส์นะครับกับเจ้าตัว Sony เจ็ด C ก็ถ้าถือเดินก็จะมีความเร็วประมาณนี้ครับ ถามว่าตัวกล้องหนักไหมครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะหนักเนาะ ประมาณนี้ครับการถือถ่าย vlog นะครับ โดยตอนนี้นะครับผมส่งโปรดิวเซอร์ของเรานะครับ คุณไต่นะครับ ไป ถ่ายนะครับ test ระบบวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ครับ ซึ่ง ในตอนนี้นะครับเราจะ test ระบบโฟกัสนะครับ แล้วก็ ทำ grading สีเนาะเพราะว่าตัวนี้ผมถ่ายเป็น S Log สาม อยู่นะครับ อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าไฟล์คุณภาพนะของเจ้าตัว เอ เจ็ด C ตัวนี้นะครับเป็นอย่างไรครับ ก็เหตุผลนะครับที่ผมซื้อเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ตัวนี้นะครับหลักๆเลยครับคือเรื่องงานวิดีโอครับเพราะว่าผมจะซื้อเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ตัวนี้นะครับมาไว้สำหรับถ่ายนะครับวิดีโอในกอง ThePeak ครับซึ่งมันสะดวกมากๆเนาะเวลาเราขึ้นแบบ gimbal gimbal อะไรเงี้ยการที่มันมีจอ flip ครับทำให้การถ่ายงานนะครับสะดวกขึ้นรวมถึงเวลาที่ผมนะครับถ่ายงานตัวเองเนาะการที่ได้คุณภาพระดับ full frame นะครับ แล้วก็จอ flip เนาะผมสามารถถ่ายวิดีโอแบบตัวเองนะครับเวลาอยู่ในห้องอะไรเงี้ยค่อนข้างจะสะดวกครับแล้วก็เหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมซื้อครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่ขนาดมันเล็กและเบาครับในเวลาที่ผมอยากไปเที่ยวนะครับต่างจังหวัดนะครับหรือว่าต่างประเทศการที่มีกล้องตัวนี้นะครับแทน Sony เจ็ด สาม เนาะมันน่าจะช่วยทำให้ผมนะครับ แบกกล้องนะครับที่น้ำหนักเบาขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกสบายขึ้นครับด้วยเลนส์นะครับที่ผมอยากจะแนะนำเนาะใช้กับเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ครับหลักๆตัว fix เนาะก็จะมีทั้งหมดสามตัวครับก็จะมีตัวนี้นะครับที่ผมใช้งานอยู่ครับก็คือ Sony ครับ เอฟ อี สามสิบห้ามิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับก็เป็นระยะที่ใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องถอยเยอะครับแล้วก็เบลอหลังนิดๆนะครับแล้วก็ตัวที่สองครับก็จะเป็น Sony Zeiss นะครับสิบห้ามิลครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ซึ่งน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่หลายๆคนชอบเนอะในระยะห้าสิบมิลครับมีสีสันนะครับที่ contrast จัดนะครับค่อนข้างจะสวยครับส่วนตัวสุดท้ายครับที่ผมอยากจะแนะนำครับก็คือเจ้าตัวแปดสิบห้ามิลเนาะ หนึ่งจุดแปด ตรงนี้ก็เป็นระยะที่แบบอ่าโอเคนะครับถอยได้ไกลนะครับเบลอหลังกระจายมากๆนะครับเหมาะสำหรับกล้อง full frame แบบนี้ครับส่วนเลนส์ซูมนะครับผมอาจจะไม่ได้แนะนำเลนส์ค่ายสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเลนส์ซูมในค่ายครับก็มีขนาดนะครับที่ไม่ได้เล็กมากเนาะผมอยากจะแนะนำเป็นตัว Tamron นะครับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า มิลนะครับซึ่งก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับสำหรับ normal zoom ครับในน้ำหนักนะครับที่ไม่ได้เยอะมากครับสำหรับเลนส์สายวิดีโอนะครับที่ผมอยากจะแนะนำครับก็คือเป็น เอฟ อี นะครับ สิบหก สามสิบห้า นะครับ เอฟ สี่ Zeiss ครับแล้วตัวนี้นะครับข้อดีของมันเลยก็คือมันมีกันสั่นในตัวครับเพราะว่าปกตินะครับเลนส์วายโดยส่วนใหญ่เนาะก็จะไม่มีกันสั่นครับเวลาเราเดินถือถ่ายนะครับตัวนี้ครับก็จะช่วยได้พอสมควรครับเราคุยมาถึงระดับนี้แล้วนะครับหลายคนก็น่าจะอยากได้นะครับเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ตัวนี้ครับโดยราคานะครับเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ตัวนี้ครับอยู่ที่ หกหมื่น นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วก็มีชุดเซตนะครับที่เป็นพร้อมกับเลนส์ kit เนาะราคา เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับโดยลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะที่ซื้อเนาะผมจะทิ้งไว้นะครับด้านล่างเลยสรุปนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Sony A เจ็ด C ตัวนี้นะครับที่ผมชอบและไม่ชอบครับข้อแรกนะครับที่ผมชอบครับก็คือเจ้าตัวระบบโฟกัสนะครับที่มันทำให้ผมนะครับทำงานง่ายมากนะครับไม่ต้องมีผู้ช่วยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องโฟกัสครับ อย่างที่สองนะครับขนาดนะครับที่ค่อนข้างจะเล็กครับพกพาได้ง่ายนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากได้กล้อง full frame ตัวเล็กเนาะตัวนี้ดีมากจุดต่อไปนะครับที่ผมชอบของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเซนเซอร์ full frame ครับด้วยปกตินะผมใช้เจ้าตัว Sony เอ เจ็ด สาม นะครับอยู่เป็นประจำอยู่แล้วไฟล์ตัวนี้ครับถือว่าไม่ได้แย่กว่าเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด สาม เลยนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงแล้วก็มี skin tone นะครับที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนสิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมชอบมากๆนะครับในเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด C ตัวนี้ครับก็คือตัว port ครับ นอกจาก port นะครับตัวนี้จะมีมาให้นะครับค่อนข้างจะครบแล้วเวลาเรา ถ่ายตัวเองครับ flip หน้าจอครับ เราเสียบตัวมอนิเตอร์เนาะ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ มันจะอยู่ด้านล่างครับ แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ มันจะอยู่ด้านบน เวลาเราดูอ่ะ มันจะไม่บังหน้าจอครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกว่าผมชอบมากๆเลยครับ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ จริงๆ เวลาคนทำงานวิดีโอ แม้ว่าผมนะครับจะมีสิ่งที่ชอบนะครับกับเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ก็มีสิ่งที่ผมอาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่นักนะครับ อย่างแรกครับก็คือเจ้าตัว Speed Shutter ตัวนี้ครับ โดย Speed Shutter ตัวนี้นะครับจะได้สูงสุดที่หนึ่งต่อ สี่พัน ครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้หนึ่งต่อ แปดพัน นะครับ คุณต้องเปิดตัว Silent Shutter โดยข้อจำกัดนะครับของ Silent Shutter ครับ โดยอย่างแรกเลยครับก็จะมี Rolling Shutter เนาะ ก็อาจจะไม่ได้เหมาะนะครับสำหรับทุกสถานการณ์เนาะเวลาใช้เจ้าตัว Silent Shutter นี้ครับ อย่างที่สองครับ มันเป็น body ที่เล็กผมชอบ แต่ด้วยความที่มือผมใหญ่อะครับ มันก็จะแบบนิ้วก้อยหล่นบ้างอะไรบ้างนะครับ วิธีแก้ก็อาจต้องหาแบบหาคลิปเสริมเล็กๆนะครับมาใช้งาน อย่างที่สามนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับก็คือระบบกันสั่นนะครับของเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้ ระบบกันสั่นนะครับของเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับแม้ว่ามันจะเคลมนะครับว่าจะเป็น ห้าจุดห้า stop เนาะแล้วก็เป็น ห้า แกนนะครับ แต่เมื่อใช้งานจริงครับโอเคนะมันมีแต่มันก็จะไม่ได้ดีเหมือนคู่แข่งนะครับเหมือน Canon เหมือนอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องหาแบบพวกกิมบง gimbal ครับมาใช้งานดู เรื่องก่อนสุดท้ายครับที่ผมอาจจะไม่ได้ชอบนะครับก็คือเจ้าตัว เอส ดี card ตัวนี้ครับอาจจะด้วยความที่ผมใช้เจ้าตัว Sony เจ็ดสาม มานะครับมันมีการ์ดนะครับสองสล็อต สล็อตแรกครับผมจะใช้เจ้าตัว Tough นะครับซึ่งผมจะถ่ายตัว RAW ไฟล์ไว้ แล้วก็อีกการ์ดหนึ่งครับจะเป็นถ่าย JPEG เนาะ ตัวเนี้ยมันต้องเป็นการ์ดเดียวครับ แล้วผมเป็นคนที่ถ่าย RAW JPEG เนาะก็อาจจะทำให้นะครับเปลืองการ์ดไปนิดนึงครับ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจนะครับเวลารับงานครับกับเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้ เรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบครับก็คือเจ้าตัว อี เอฟ ตัวนี้นะครับด้วยความที่อาจจะเป็นกล้องเล็กเนาะผมส่องไปผมก็จะแบบเล็กมากๆนะครับมองไม่ค่อยเห็นผมก็จริงๆวิธีแก้ครับก็คือผมจะเน้นมองผ่านเจ้าตัว แอล ซี ดี ตัวนี้เป็นหลักนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ครับเวลาอยู่กลางวัน โดยรวมแล้วนะครับเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด ซี ตัวนี้ครับเป็นกล้องที่โอเคมากๆเลยนะครับถ้าคุณอยากได้กล้องตัวเล็กเป็น full frame นะครับฉลาดในทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะระบบโฟกัสไว้ใจได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับก็จบไปแล้วนะครับรีวิวเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้ครับใครนะครับและอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับสามารถคอมเมนต์นะครับมาที่ด้านใต้ได้เลยรวมถึงนะครับเดี๋ยวผมจะทำ compare นะครับระหว่างเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้ครับกับเจ้าตัว Sony เจ็ดสาม เนาะจะเป็นอย่างไรครับอย่าลืมติดตามชมกันใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ